สองโต
โดยโดยโดย
งัวเป็นงัวตาย
โดยโดย
ว่าซั่นเชีย
ให้บ่นี่
ยันเขาเอาลูกนี่ละมือ
ย่านเพิ่นเอาลูกเมื่อ โดยโดยแบบว่า กินฮอดได้เนาะ
กินฮอดหมอนี่ลูก คนหนึ่งเนี่ยอยู่ผู้
โดยโดย คันว่าสมมุติว่ามีเงินมีคำเนาะไปปลงเพิ่นแม่น
มา
กลับหาคืนดีคือเก่าบ่ โดยโดยโดย5 ล้านบ่ยืนก่อน ปลงเนาะ5 ล้าน แล้วก็คำ2 สลึงเนาะ โดย กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีกันเบิดสู่คู่สู่คนก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง บ่าวสี บ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มาพบมาพ้อกับบ่าวสี บ้านนาในมื้อนี้เด้อพี่น้องเอ้ย มาหาน้องแดงเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะได้มีทั้ง อ้ายพี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่า จักสี อ้ายหรือว่าจะเป็นทั้งน้าบ่าว ของน้องแดงบ่หรือว่าจังใดพี่น้องเอ้ย ทางบ่าวสีก็ยังบ่ฮู้รายละเอียดปานใด แต่ว่าที่คร่าวๆเพียงเนาะ ตะกี้ เป็นเคสของเบาเตียง ตะกี้พี่น้องเอ้ยเนาะ คือว่ามีทางเบาเตียงเพิ่นนั่นล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ได้เข้ามาซอยเทื่อนึงแล้วพี่น้องเอ้ยตะกี้ซอยทางเมียเพิ่น ปลุกสร้างกระต๊อบขึ้น แต่ มาปัจจุบันนี่ว่าเมียปะพี่น้องเอ้ยเนาะ เมียปะ ผัวหรือว่าผัวปะเมีย อันนี้ก็ยังบ่ฮู้รายละเอียดปานใดพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่า เฮือนซานลานเป็ดหยังก็มีแต่ ทางเมียเพิ่นล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ่เตียง มาซอยเพิ่นว่า ทางบ่สีก็ยังบ่ฮู้รายละเอียดปานใดพี่น้องเอ้ย ปะโอเคพี่น้องเนาะ เข้าไปถามไทยทางอ้ายเพิ่นเด้อพี่น้องเนาะถามชื่อถามเสียงเรียงนามเพิ่นเป็นจังไดพี่น้องเอ้ย คือปะกันคือหย่ากัน อันนี้ยังบ่ฮู้รายละเอียดปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะ ไป เข้าไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ยโดย นี่ละพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางเฮือนซานที่เบาเตียงเพิ่นซอยตะกี้เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย แต่ปัจจุบันนี่ว่า ปะกับเมีย <laughs> ยังบ่ฮู้ปานใดพี่น้องรายละเอียดปานใดอันนี้ก็เข้าไปถามไทยนำกันพี่น้องเอ้ย ป้าโต ถ้าเป็น FC เบาเตียง FC กว่าเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะน่าสิฮู้รายละเอียดดีพี่น้องเอ้ย ทั้งครอบทั้งครัวนี่ เป็นมาจังใดคือปะกันพี่น้องเนาะ นี่ละ โอ้ สองคนเรียนสละอยู่ สบายดีเด้อ
เจ้าสวัสดี
โดย โอ้ ลูกชายบ่
เจ้าแม่น
โดย ยังเรียนอยู่บ่หำ บ่ได้เรียนครับ <laughs> อันนี้ไม่นะ หนีบนี่กดในหนีบเด้อ
นี่แล้วเนาะ
โดยชนะ โอ้ชื่ออะไรไอ้
ชื่อลอย
ชื่อดอย
แม่น
ทางน้องเพิ่นเด้
ชื่อแหลม
ชื่อแดม จักปีแล้วเพิ่นนี่
7 ปี
7 ปี
แม่น
ทางอ้ายเด้อซะ
30 ปลายประมาณ
30 ปลายเด้อ โดยไอ้ใช้ทางแม่น้องเพิ่นได้ซะ
เพิ่น เมื่อบ้านก็แม่นป้าก็แม่นนะ
ปะกะแม่น
เพิ่นป้าแหละเพิ่นเมื่อ ป้าเพิ่นป้า
เพิ่นปะ อ้ายบ่ปะหรือว่าทางเพิ่น
ทั้งเพิ่นและเมื่อเฮาบ่มีเงินบ่มีคนแต่งฮีตแต่งคอง เพิ่นเว้านะ
เพิ่นว่าจังไดแต่เพิ่นว่า
เพิ่นว่าอยู่ก็ อยู่นำก็ทุกข์ยากปากมองเลยบัดนี้ก็ผิดเถียงกันก็แม่นบ่มีเงินบ่มีคำเพิ่นว่าเมื่อฮีตคองก็บ่มี
โดย
เพิ่นเว้านะ
แต่ว่าประเด็นหลักๆนี่ที่เฮ็ดให้ปะกันนี่แม่นหยัง
ฮีตนี่แหละเพิ่นให้เมื่อแต่งฮีตคองเลยนี่
โดย
ปากันก็ผิดแรกๆก็คือเงินบ่มีฮีตบ่มีคองเพิ่นแต่เมียน่ะมาอยู่นำผู้ข้าน่ะหลายปีแล้วหลายปีแล้วบัดนี้บ่มีเงินบ่มีคำแต่งฮีตแต่งคองเพิ่นแต่เพิ่นเมื่อ แล้วเพิ่นว่าคันมีเงินมีคำแหละคันเมื่อแต่งฮีตแล้วเพิ่นกลับมาคันบ่มีแล้วเพิ่นปะ
โดย
เพิ่นปะแล้วเพิ่นยังสิดำเนินคดีลูกนี้ เพิ่นยังสิดำเนินคดีลูกนี่เพิ่นว่าสิเฮ็ดใบมันยังพอบ้านมานะเฮ็ดใบยังมาสิมาเอาลูกแล้วผู้ข้าบ่ให้ บ่ให้ลูกนี่
แล้วเพิ่นสิเอาเพิ่นสิเอาลูกมาอยู่นำได้อ้ายบ่ให้
บ่ให้
โดย
บ่ให้แล้วเพิ่นให้ผู้ข้านี่เมื่อแต่งฮีต แล้วบ่มีเงินบ่มีทอง
โดย แต่ว่าเฮามีเงินมีทองก็ว่าแต่งบ่
แต่งฮีต แต่งงานก็แม่นนะ
โดยแต่ว่า ตะกี้เฮาเอาแล
บ่มี
บ่มีเงินบ่มีคำแต่งเนาะ มาปัจจุบันนี่บัดเพิ่นทวงคืนบ่
เออเพิ่นให้เมื่อแต่งงานเนาะแล้วก็
โดย
ค่าดองก็
จักล้านค่าดองอ้ายตะกี้
15 ล้านปง5 ล้าน
15 ล้านปง5 ล้าน
คำบาทหนึ่งปง2 สลึง งัว2 โต
โดย
งัวเป็นงัวตาย
โดย ให้บ่นี่
ยันเขาเอาลูกนี่แหละมือ
ย่านเพิ่นเอาลูกเมื่อ โดยแบบว่า กินฮอดได้เนาะ
กินฮอดหมอนี่ลูก คนหนึ่งเนี่ยอยู่ผู้
โดย
สามคนลูก
ลูกนั่นจะคนอ้าย
สาม
สามคน เด้คนนี้อยู่นำเจ้า แต่เมื่ออยู่พุ่นสองคน โดย คันว่าสมมุติว่ามีเงินมีคำเนาะไปปงเพิ่นแม่น
มา
กลับหาคืนดีคือเก่าบ่ โดย 5 ล้านบ่ยืนก่อน ປົງເນາະ 5 ล้าน แล้วก็คำ2 สลึงเนาะ โดย ปัจจุบันนี้อยู่นำลูกสองคน
แม่น
ปะกันดุนนะบ่
โอ้10 มื้อเลย
10 มื้อได้
ประมาณนี้ เพิ่นเมื่อวันเสาร์เด้
โดย
เสาร์ต้นนั้นพุ้น อยู่ไปแบบนี้แหละ ไปหากินหาหยัง มื้อดุก็เฮ็ด มื้อบ่ดุก็อยู่
โดย อยู่ลูกนำเต้าเนาะ โต เฮาบัดเพิ่นบัดทวงเงินค่าดองมา เฮาบัด
บ่มี
บ่มีซะเนาะ พี่น้องเอ้ย
จุดหนักคือค่าดองนี่แหละ
โดย
บ่ คันว่าอยู่ก็อยู่ ฉันตามตายนำกันก็อย่าดอก อันนี้แบบเมือแบบว่า โอ้ เมือแบบอันนั้นโลดนะ
แบบว่า
ฮ้ายเถียงกันก็แม่น จนได้อยากฆ่าอยากตีกันพุ้นแหละ เมือก็ อยู่ในนี่มันลำบากเด้
เพิ่นอยากเมือแน่บ่
เพิ่นก็อยากเมือแหน่ อยากเมือแต่เหิงแล้ว บ่มีฮีตบ่มีคองเฮา
โดย
เฮาบ่ได้แต่งเพิ่นนะ
โดย
เพิ่นมาอยู่นำ เพิ่นมาอยู่นำก็เฮาก็หาเงินหาทองบ่กุ้มบ่กวมเพิ่นก็แม่น
โดย
หาเงินหาทองบ่กุ้มกวมเพิ่นก็แม่นแหละ
แต่เพิ่น
เกิดเป็นมื้อมาก็ผิดเถียงกัน
เพิ่นได้อยากปะ
อยากเนาะ ขายอันนั้นกันนั่นแหละ คานำลูกบาดนี้
โดย
ลูกเพิ่นซื้อข้าวต้มขนมลูก บางมื้อก็ขาดเขินก็แม่น หรือว่าแนวใด
โดย
แต่ผู้ข้าหาเงินมาก็หงุดหงิดก็อยากเว้าแน่ เมื่อย มื้อใดเมื่อยนะ
โดย โดย
นี่ก็จนเมือส่งกันได้ ส่งกันฮอดพุ้นได้ ข้อยเมือส่งเมียได้
มาส่งเมีย
ได้เมือนำกัน แต่เพิ่นบ่ให้เมือ แต่เฮาเพิ่นเมือ เมือเซโนนี่ เงินเฮาจ้างค่ารถค่าหยังให้ 100,000 100,000 สองคน แสนปลายพุ้นแหละ เทิงเด็กน้อยผู้ใหญ่
โดย
120,000 ประมาณ เมือส่งแล้วบัดนี้ก็ เพิ่นก็บ่ให้นอนเฮือนเพิ่น เฮือนเพิ่นว่าเพิ่นย้านผิดผีผิดสางแหละ เมือนอนเฮือนอื่นมื้อน่ะ นอนกับลูกนี่นะ แต่กี้เขาบ่ให้นอนนำลูก
ลูกนี่บ่
ลูกนี่เขาว่า โอ้ย บ่ให้ไปแล้ว เจ้าไปนอนโลดเฮือนน่ะ แล้วค่อยมาดึงเอา ไป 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 ไปนอนนำพ่อ ไปนอนเฮือนคนอื่นพุ้นแหละ บ่ได้นอนในเฮือนเมีย เฮือนโกเฮือนเขาเมีย
โดย อันต้นเดือนอันนี้บ่
บ่ เฮือนอยู่บ้านพุ้นเด้
อยู่บ้านพุ้น เมียเพิ่นอยู่บ้านใดเมียนะ
เมียอยู่จุดชุม
จุดชุม
จุดชุมหนองนิชัย
โดย โดย
จุดชุมหนองนิชัย
เพิ่นก็ประมาณ 10 มื้อเนาะ เมือกันเนาะ
ประมาณนี้แหละ 10 มื้อ โทรเมือ มื้อนี้บ่ได้โทร เมื่อวานนี่โทรเมือ โทรลมเบิ่งฮีตคองเขาเจ้านี่แหละ แต่เพิ่นไปทางใหม่ เพิ่นไปชุนรดน้ำ เพิ่นว่า
โดย โดย
แล้วได้คาแต่น้องชายเพิ่น
โดย
น้องชายเพิ่นก็ส่ำเจ้านี่แหละ ประมาณ แล้วเพิ่นก็ยังบ่จักดอก บ่จักนำเมีย แต่เมียบอกมาว่า ชาลมมื้อน่ะว่าคันมีฮีดมีคองแหละคันมีเงินขึ้นมาแหละขึ้นมา แล้วเงินผู้ข้านี่มีอยู่ก็บ่หลาย แล้วเขาว่าคันเงินได้2 ล้านนี่บ่ขึ้นมาก็อย่า
แหละ
จนพ่อขาดองพุ่นแหละ
<coughs> โอ้ย สมมุติว่าเงินอ้ายนี่มี2 ล้านบ่ แหละ
แล้วเขาบ่ให้ขึ้น
ไม่ขึ้น
มันบ่พอขาดอง
2 ล้านนี่ก็แสดงว่า4,000เนาะ
ประมาณนี้แหละ
4,000เพิ่นให้ปลงละ5 ล้านเนาะ
5 ล้านก็
กับคำ
คำ2 สลึง
2 สลึง
งัว1 โต
งัวอีกตัวหนึ่ง
หมดหีดนะ
แม่นแล้ว
ไปแล้ว
แม่นได้มาอยู่นำกัน โดยโอ้ยเนาะ
อันน่ะสิกลัวหั่นก็สิ้นเปลืองแล่นหั่นแล่นนี่ก็ยังก็ว่ายังบ่ฮู้แต่ว่าพื้นฮีดอันนี้
โดย
ว่าพื้นฮีดเพิ่นมีแต่รายละเอียดอันนี้แหละฮีด หากเป้าหมายมันในใบน้ำตาลน่ะก็15 ล้านปง5 ล้านนะเอาแล้วค้างไว้นะ
โดย
มันก็ เอากันมาเฮิงเติบเลย
อยู่นำกันได้จักปีแล้วนี่
10 ปลายปี
10 ปลายปีได้
จนผีทวง
จนเพิ่นทวงเนาะ
ผีทวงคนทวงก็แม่นมันช่องยองช่องอย่าง
ทวง โดย
คนทวงฮีตคองบ้านเมืองเขาเจ้าเด้
ทั้งคนทั้งผีทั้งฮีตคองเนาะ โต
ทั้งคนทั้งผีเว้าแล้วช่องอย่างเลยนี่
โดย
กี้นี่ผู้ขาโชว์ก็เกือบโอ้ยเกือบสิบ่รอดผู้ที่เมียเมื่อก่อนยังใครแน่เลย ทวงก็คือว่าแหละมันก็ คันไปเป่าไปปัวไปทางพายนะก็ เขาก็ว่า เขาก็ผีเชื่อผีหยังแหละฮีตคองบ่ได้แต่งเลยแปลงหักจักแม่นไผ
ก็เชื่อแน่บ่เชื่อแน่เนาะ
ไปถ่ายตัวนั้นนะ
โดย
ใครแน่ไปทางเพิ่นว่า ชุมเจ้านี่ฮีตคองนี่ยังบ่แต่งบัดทั้งเฮานี่ก็ยังบ่ทันแต่ง ทั้งทันแต่งก็มีฮีตคองทางเฮา
โดย ก็แม่นเนาะ
บัดทั้งเมียก็มีเฮานะ
หมดสองอย่างสองทาง
ทั้งฮีตพ่อทั้งพ่อนี่ก็ยังบ่มีไอ้น้องก็ยังบ่ทันมีไผแต่งก็มี
โดย
นะ มันหลายอย่างนะ
แต่ปัจจุบันนี่
อยู่กับลูกนี่นะ
ลูกสองคนแต่ทั้งแม่เพิ่นก็เอาเมื่อสองคนบ่
แม่น สองคน
ใหญ่เติบบ่
ผู้หนึ่ง10 ปลายปีเลย
10 ปลาย
จำพูดแล้วเลยดินจำพูด
สำน้องแดงบ่
น้องแดงน้องแดง
โดยแล้วก็ผู้หนึ่งนั่นค่ะ
ผู้หนึ่งประมาณ4
4 ปี อันนี้ลูกชายกลางเนาะ
ปี ชายกลางตัวนี้
ลูกชายกลาง
ผู้นั้นผู้ละ
โดย เพิ่นบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่น้องเพิ่น
บ่
บ่ได้เข้า
ปีนี้แล้วสิให้เขา
โดย ปีนี้มันเข้าโรงเรียนเนาะ โต
จนอยากเดินคดีพุ่นแล้วเขาว่ามา ก็หมอนี่ เดินก็เดินว่าผู้ข่าวว่าเดินมาแล้วนะเดินก็สิบ่ให้
ว่าเฮาก็เว้าง่ายกับ
เพิ่นสิดำเนิน
อยากให้อยู่นำเฮาจักคนจักใดเนาะ
ก็อยู่นำเฮาจักคนจักได้พอได้เบิ่งเฮาคันว่าเมียสิปานี่
โดย
นะก็ว่าเพิ่นสิปา คันเพิ่นมีฮีตมีคองเพิ่นมา มาก็มาเบิ่งจนเท่าชุดอายุเฮาก็พอนะเฮาคิดว่านั่นนะคันเมียมาก็คือสิบ่ผิดบ่เถียงกันแหละ
โดย สาม เฮาไปเนาะไปจากประเทศนอก <laughs> โดยโดย
ซ้ำเฮาไป นั่นนะ ซ้ำเฮาไปเฮาอยากให้มานะ
เด้บัดมันบัดยากซะบัดนี้เนาะ
สร้างน้ำฮีตเพราะว่า
แบบว่าน้ำฮีด
เฮาเป็นคนทุกข์ยากบัดนี้บ่มีแต่โอ้แต่พ่อแต่แม่ผู้ใดบ่มีบ่แม่นแต่มีแต่เฮาได้
ตั้งแต่
แต่ชาติแต่ก่อนมามานี่
พ่อแต่แม่ตะกี้พุ่นบ่
มานี่
เลยมาฮอดปัจจุบันนี่ก็เลย
มาปัจจุบันนี่ลูกก็ยังทุกข์
โดยโดยโดย
แต่พ่อแม่ตายแล้ว เพิ่นตายไปหลายปี2
โดย
ปีแล้วพ่อแม่ ไล่เลี่ยกันไปนะ
โดยอันนี้เป็นเพื่อนนี่
อันนี้ก็
เพื่อนเจ้าบ่
ก็เฮือนนี่แหละก็เพิ่นช่วยเพิ่นมาช่วยตะกี้ก็อยู่กระต๊อบพุ่นแล้วเด้อ กระต๊อบเอาผ้าใบ
ตบ ตัวนี้บ่
แม่นแหละ กระต๊อบผ้าใบเพิ่นมาช่วย บ่เตียงทีมงานบ่เตียง
บ่เตียงบ่
แม่น
โดย
ทีมงานบ่เตียงนี่เพิ่นยังบ่ฮู้ว่าเมียปะ
บ่เตียงมาซอย ยังบ่ฮู้ซ้ำ
ยัง
โดยโดยโดย
คันผู้เพิ่นฮู้ว่าเมียปะเพิ่นจังหวะนั่นแหละ เพิ่นก็สิคืนมาเบิ่งบ่
โดย โดยโดย
ก็ยังบ่ฮู้เพิ่นทางเฮาก็บ่ได้เพิ่นก็บ่ได้มาแต่หึงเลย
แม่นแม่นเพิ่นก็มีหลายทางไปในเพิ่นก็
เพิ่นบ่ฮู้ว่าเฮาเมียปะ
โดย คันคือข้าวน้ำกินได้บ่มื้อนี้
กิน พุ่นแหละไปหากินพุ่นน้ำนองแดง
น้ำรองแดงบ่ อันนั้น พี่น้องบ่นะ
พี่น้องลูกเอื้อยนี่ ข้อยเป็นน้าบ่าวเขา
น้าบ่าว
ลูก เอื้อย
โดยโดยโดย
ข้อยเป็นน้องหลาหมู่
โดย น้องล่าเป็นน้าบ่าวของน้องแดงเนาะ
น้องแม่น
จังพอได้ก็นี่ไปเห็นไปอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ย
ตอนเช้าไปอยู่พุ่นบางเทื่อนึ่งข้าวบางมื้อก็บ่ได้นึ่งมีแต่ไปหมานำเขาเจ้า
โดยโดย
บางมื้อมันคิดกุ้มเด้
นอนรับอยู่บ่อ้ายถามจักบาทหนึ่ง
บ่ บ่บ่บ่
นอนบ่รับเลย
บ่ บ่ชูรับบางมื้อมื้อน่ะให้กระเต็กมื้อเมียโทรหาเมียหลายนอนจนบ่หลับกิ้งเกือก เกือกบางเทื่อปลุกลูกลุกมา
ช่วงสิเฮาเป็นเฮานี่อุกอังนอนใกล้ละผากนั่นแหละเฮานี่
บางเทื่อจะยุง โอ้หลายอย่างเฮาเคยอยู่นำลูกนำเมียเด้
โดย
มันคิดไปหลายอย่างคิดอย่างหนึ่งกุ้มก็แม่น คิดอย่างหนึ่งคันสิ อันนั้นก็คันสิไปก็คิดใส่ลูกนี่
โดยโดย
ค่อยนอน
คันนิ่งนำลูกนำเต้านี่เนาะ
อยู่หมอแม่อยู่บางเทื่อก็ บ่มีไผนะบ่มีพื้นบ่มีไผ
โดย
บางเทื่อเราฉากนะบางเทื่อมันบ่เข้าก็บ่ได้ใต้ซ้ำ
แผงโซล่าบ่
บ่ได้ใต้ซ้ำแผงโซล่ามันเพแล้ว
โดย
มื้อคือมื้อแล้วก็นอนเลยค่ำนอนเลยพากันนอน
โดยโดยโดย
หากหมอนี่มันไปลิ้นกินข้าวนำเขา ຢູ່ບ້ານພຸ້ນແຫຼະ ບາງເທື່ອມີໝູ່ໃຫ້ກິນກໍມັນກິນ. ຕົວເອງກໍບໍ່ໄດ້ສູ້ເຮັດກິນໄດ້
ແຕ່ກີ້ໄດ້ອ້າຍເຮັດວຽກຫຍັງແຕ່ກີ້?
ເຮັດວຽກທົ່ວໄປເລີຍ.
ເຮັດທົ່ວໄປ ມີຫຍັງກໍເຮັດ.
ແມ່ນຫຍັງກໍເຮັດ ເຮັດໄດ້ໝົດ.
ເຮັດວ່າຊ່າງສິ່ງກໍເຮັດບໍ່? ກຳມະກອນ
ກໍ່ສ້າງນີ້ ກຳມະກອນໝູ່ນີ້ເຮັດໝົດນະ.
ໂດຍ
ເຮັດມາໝົດແຫຼະ ເຮັດມາໝົດຈົນປັດຈຸບັນນີ້ແຫຼະ ຄິດມັນຄິດທໍ້ແທ້ແຫຼະ.
ເຮັດກໍມັນບໍ່ພໍໄດ້ເນາະ. ໄດ້ແຕ່
ເຮັດມັນກໍບໍ່ໄດ້ພໍແທ້ແຫຼະ ຜູ້ທີ່ລາເມຍໄດ້ບອກເມຍ ໂອ້ ເມຍເອີຍ ເຮົາກໍເມື່ອຍແລ້ວ ເຮົາກໍຢາກພັກຜ່ອນ ຈົນບອກເມຍແບບນີ້.
ໂດຍ ບັດມາປັດຈຸບັນນີ້ບັດ
ເດ້ ເຂົ້າກໍຊື້ມາ ຫາເງິນຊື້ເຂົ້າ ແຕ່ກີ້ໄປຫາເງິນຢູ່ເໜືອ ຫາເງິນຢູ່ເໜືອແຫຼະ ບັດນີ້ເຂົ້າບໍ່ມີ ເມຍນີ້ບໍ່ມີແລ້ວ ຄິດວ່າ ໂອ້ ເອົາ ຫົກເກັບເງິນໄວ້ 5-6 ແສນແລ້ວເມືອມາຊື້ເຂົ້າໃຫ້ເມຍ ຈົນບໍ່ມີໝາ.
ບັດຊື້ເຂົ້າບັດ
ຊື້ເຂົ້າມາແລ້ວນີ້ ຄືແນວນີ້ແຫຼະນີ້
ເມຍປະ.
ບັດແລ້ວເຂົາເມືອປະ.
ໂດຍ
ເມືອປະ ເມືອນຳເຂົາ ວ່າຊິເມືອຢູ່ພຸ້ນ ແລ້ວເຂົາບໍ່ໃຫ້ຢູ່.
ແປວ່າ
ຄັນຢາກຢູ່ແລ້ວຮີບມາແຕ່ງ
ຕ້ອງມີຮີດເນາະ.
ອໍ ຕ້ອງມີຮີດມາແຕ່ງງານ.
ຢູ່ນຳກັນດົນປານນີ້ກໍຍັງເອົາຢູ່ເນາະ ຮີດຄອງນີ້.
ໂອ້ ເລື່ອງຮີດຄອງນີ້ກັນຜິດຖຽງກັນແຫຼະ ມັນຢາກ
ຍາກເນາະ
ມັນຢາກໃຫ້ແຕ່ງໂລດເດ້.
ແມ່ນ ເພາະວ່າຢູ່ລາວເຮົາເນາະ.
ຢູ່ລາວເຮົານີ້.
ໂດຍ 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 ກໍຄືວ່າສົມມຸດວ່າມີເງິນມີຄຳໄປແຕ່ງໄປແປງເນາະ ໄປປົງເພິ່ນ 5 ລ້ານ ຄຳ 2 ບາດ ແມ່ນໄດ້ຢູ່ນຳກັນເນາະ. ໄດ້ຢູ່ນຳກັນ ໄດ້ແປງ ໄດ້ຫາສ້າງນຳກັນເລີຍບັດນີ້.
ສ້າງນຳກັນເດີ ຫາສ້າງນຳກັນກໍຊິ ຄັນວ່າຢູ່ນີ້ ດິນຢູ່ນີ້ກໍ ຄັນວ່າບໍ່ມີກໍໄປຢູ່ບ່ອນໃໝ່ກໍໄດ້ນະ ໄປສ້າງໄປສາບ່ອນໃໝ່ ຄັນມີບ່ອນໃດບ່ອນໜຶ່ງ.
ໂດຍ
ບ່ອນນີ້ມັນກໍບໍ່ມີໄຮ່ນາຕາກ້າເລີຍເດ້ ມີແຕ່ຂອງນ້ອງແດງໝົດເດ້ນະ.
ໂດຍ
ຂອງຜູ້ຂ້າມີແຕ່ຄ່າຖຽງນີ້.
ໂດຍ
ຄ່າຖຽງກໍຄິດນາກິນ ກິນນີ້ແຫຼະ. ນີ້ໄດ້ຢູ່ປະມານ 10 ສອບ ປີກາຍນີ້ 15 ສອບ.
ໂດຍ
15 ສອບມາຢູ່ນຳບ້ານເມືອງບາດນີ້
ເກັບຄ່ານີ້ເນາະ.
ເກັບຄ່ານີ້ ເມືອບ້ານເມືອຊ່ອງ ບາງເທື່ອ ບໍ່ແມ່ນ ບາງເທື່ອເມືອບ້ານເມືອຊ່ອງ ຫຼືວ່າໄປເຮັດງານເຮັດງານ ເຮັດບໍ່ທັນເດ້ ທັນເດືອນເຂົາ.
ແມ່ນໆ
ເມຍເພິ່ນຍໍຂາຍເສຍເຮັດ ບ້ານເມືອງເຂົາບໍ່ໄດ້ເວົ້າໄດ້ວ່າເຮົາທຸກຍາກ.
ແມ່ນໆໆ ໃຊ່ ໃນຖົງໃນໄທນີ້ ໂອ້ ເຂົາຖົງເຂົາໄທ
ປີ້ນ ຂໍຖົງໄປໝົດ
ປີ້ນຖົງ ປີ້ນໄທໃສ່ເນາະ.
ຫວ່າງໃດນີ້ ບຸນບັ້ງໄຟຫວ່າງໃດນີ້ ເດືອນໜຶ່ງ ເຮືອນໜຶ່ງ ຫຼັງຄາໜຶ່ງ 500,000.
ປາດໂທ້
ບໍ່ແມ່ນ ຫຼັງຄາໜຶ່ງ 150,000.
150,000 ດຽວ 500,000 ນະ.
ຫຼັງຄາໜຶ່ງນະ ບາງເທື່ອ 200,000 ກໍມີ. ເຂົາເກັບໃນບ້ານນີ້
ບຸນບັ້ງໄຟບໍ່?
ຄັນບຸນບັ້ງໄຟນີ້
ຄັນຍາມມີບຸນມີສິນເນາະ.
ຍາມມີບຸນມີສິນບໍ່ ບັດນີ້ດອງແດງໝູ່ເດ້.
ໂດຍ
ໂດຍ ໂດຍ ຜູກຄໍຕໍ່ແຂນຂຶ້ນເຮືອນຂຶ້ນຫຍັງ ບາງເທື່ອໝູ່ບໍ່ໄດ້ເວົ້າເຊື່ອວ່າເຮົາບໍ່ມີ ບໍ່ແມ່ນເດ້.
ໂດຍ
ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ເຍາະຂາຍ ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຫາຫຍັງ ຫາກໍຫາຄົນດຽວ ຜູ້ຂ້າບໍ່ທ່ວງບໍ່ທັນ.
ໂດຍ ໂດຍ
ຫາຄົນດຽວເດ້. ມາບັດນີ້ ແມ່ນແລ້ວເນາະ ຄິດເບິ່ງວ່າໂຕເຖົ້າແລ້ວ ໂອ້ ແລ້ວຢາກພັກຜ່ອນ.
ໂດຍ
ພັກຜ່ອນແລ້ວວ່າໂຊແຮງຫວ່າງໃດນີ້ ຈົນໄປປົວກັນຢູ່ຫັ້ນຢູ່ນີ້ພຸ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ
ເຖິງຂີ້ຄ້ານວ່າລາເມຍ ເອົ້າ ມາແຕ່ພຸ້ນນະ ເມືອກໍເມືອຕາຍນຳລູກນຳເມຍພຸ້ນແລ້ວວ່າ.
<laughs>
ມາ
ໂອ້ຍເນາະ ມາເວົ້າໄປເຈົ້າກະ
ຊິມາຕາຍນຳລູກນຳເມຍແຫຼະ.
เพิ่นมาเพิ่นเมียเพิ่นจักปะ
เนาะเพิ่นย้านตายนำเมียบ่ ย้านตายนำกันบ่
หรือว่าตายนำเฮาบ่เลยคันแต่งฮีตนี่เพิ่นมาเพิ่นเว้า
โดย
ฮีตก็คือแต่งงานนั่นแหละ
โดยเว้าง่ายก็คือ คันคืออยู่ไทยกันเนาะแต่งงานไปยื่นค่ารองมีสินสอด
สินสอด
สินสอดบ่มีเงินจ่ายค่าสินสอดพี่น้องเอ้ย สินสอดก็เป็นเงินไทยก็ ประมาณ10,000พี่น้องเอ้ยเนาะ เงินไทยนี่10,000คำนี่2 สลึง คำนี่บาทหนึ่งเงินก่อน2 สลึงกับเงินอีก10,000แม่นได้มาอยู่นำกัน แล้วก็งัวอีกตัวหนึ่งบ่
งัวอีกตัวหนึ่ง
งัวอ้ายมีบ่ตอนนี้งัวควาย
บ่มีเลย
บ่มีเลย
บ่มีขายปัว ตัวเองงัวตัวเดียว
เว้าง่ายก็ อยู่ตัวเปล่าซื่อซุมื้อนี้
แม่น
กับลูกคนหนึ่ง
กับลูกคนหนึ่ง
โดยโดยโดย
หากินนำบ้านนำเมืองบางเถื่อไปกินอยู่ในบ้านเขานี่ย่างเข้าไปบางเถื่อเขาห้อง อ๋อมามามาไอ้น้องยังนี่เด้
โดย
นี่ลูกเอ้ยลูกน้องลูกชาวบ่าวชาวชิดนี่แหละ
เอิ้นมาก็กินเนาะ โดย
มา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 บางเถื่อมากินมากินข้าวก่อนจึงออกไปบางเถื่อผู้ขาก็บ่อยากกินกินเขาก็คุม
ว่าเกรงใจแน่เนาะเฮาก็เนาะ
กิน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  มามากินกินกินมื้อน่ะเขาก็คุมกิน
โดยเฮาก็
กิน
ได้ถามข่าวเพิ่นจักหน่อยถ้าก่อนนะน้องเด้อเดี๋ยวสิเอาปลากระป๋องมาให้เด้อ อ่ะก็ปลากระป๋อง เบิ่งรูปปลากระป๋องไผอันนี้ เบิ่งรูปดู
นบนบไหมเลย
โดยอ่ะ พอได้กินกับข้าวกับน้ำบ่ได้ซื้อขนมมาซ้ำ มื้อใหม่ได้เบิ่งรูปของไผนี่ จื่อรูปอยู่บ่
ผมบ่เตียง
บ่เตียงบ่ เคยกินอยู่บ่
ยังบ่เคยเลย
ยังบ่เคยบ่ ปลากระป๋องบ่เตียง ต้องซีมึงเด้อ <laughs> ออกใหม่ล่าสุดได้ออกใหม่ปีนี้ได้นี่
อันนี้นะ
แม่น ใหม่ออกใหม่เลยปีนี้ หาอะไรบางบ่กี่เดือนนี่แหละ ปลากระป๋องมันเฮ็ดออกมา ลองชิมเบิ่ง
เฮ็ดอยู่เนาะพุ่นแหล้วเนาะ
ไทยพุ่นแหละโลโก้บ่เตียง <laughs> เตียงทอง เดี๋ยวเฮาก็สิขอตัวเมื่อก่อนเด้ออ้ายเด้อแม่เด้อ จังใดก็อยู่ดีมีแฮงสู้ต่อไปจังใดก็
เจ้า
สู้ต่อไป มื้อหน้ามื้อไหนก็สิมาเยี่ยมมายามนำ ถามข่าวๆนำสบายเด้ออ้ายเด้อ
นั่นน่ะ
โดย <laughs> โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ได้ถามข่าวๆทางอ้ายเพิ่นพี่น้องเอ้ย ป้า ก็ ตาลุตนทางอ้ายเพิ่นพี่น้องเนาะ แบบว่าเฮาบ่มีเงินบ่มีคำซะพี่น้องเอ้ย คิดเห็น แล้วโอ้ยพี่น้องเนาะอุกใจนำเพิ่นนอนก็บ่หลับพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ กินข้าวกินน้ำก็บ่แซ่บพุ่นแหละ แบบว่าเฮาบ่มีเงินบ่มีคำซะพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าว่าเฮามีเงินซะพี่น้องเนาะ 10,000 แล้วก็กับคำอีก 2 สลึง งัวตัวหนึ่งซะพี่น้องเนาะ งัวตัวน้อยๆ ก็ได้ดอก ตามฮีตคองเพิ่นน่ะ อยู่ลาวเฮาพี่น้องเอ้ย ชื่อว่าเป็นโตงัว กะแม่นพ่อแม่ แม่นลูกเมียมาอยู่นำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็อุกอั่งเอ้าแหละ ลูกเมียบ่อยู่นำ คิดฮอดจ้อยจ้อย แต่บ่มีเงินมีคำพี่น้องเนาะ ทางเมียก็อยากได้ลูกชายเมืออยู่นำ บัดพ่อว่าจะให้อยู่นำลูกนี่ โดย ว่าโอเค พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวสีกะขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ พบพ้อกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าผู้ใหญ่ท่านใด ผู้ใหญ่ใจบุญท่านใดพี่น้องเอ้ยเนาะ อยากมาชดช่วยทางครอบครัวเพิ่น กะติดต่อหาทางบ่าวสีได้เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ หรือว่าติดต่อหาทางทีมงานคนอื่นก็ได้พี่น้องเอ้ย ให้มาช่วยเหลือทางครอบครัวเพิ่น โอ้ นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ น้ำตาลูกผู้ชาย โอเค พี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่ดีมีแฮงเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเอ้ย ขอกล่าวคำว่าสบายดี